กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง เด็กเลี้ยงควายกินข้าวอยู่ง่ายกินง่าย สบายสบาย สไตล์ลูกชาวนาพาเลาะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง เด็กเลี้ยงควายกินข้าวอยู่ง่ายกินง่าย สบายสบาย สไตล์ลูกชาวนาพาเลาะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้อง เฮาก็มาหากินข้าวกินน้ำนะพี่น้อง อาหารของเด็กเลี้ยงควายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็สิมีตำบักหุ่งกับหมูยอกับผักกับข้าวเหนียวนะจ๊ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมีปิ้งหมูพร้อม ข้าวเหนียวกับส้มตำ ส้มตำแบบลาวๆ บ้านนอกบ้านนอกจ้ะพี่น้อง ส้มตำลาวๆ แบบบ้านนอกบ้านนอก เด็กเลี้ยงควาย ตาดำๆ กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง เด็กเลี้ยงควายกินข้าวอยู่ง่ายกินง่าย สบายสบาย สไตล์ลูกชาวนาพาเลาะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้อง หาเก็บกินหมากเล็บแมวพี่น้อง หมากเล็บแมวกำลังสุก ผลไม้ของเด็กเลี้ยงควาย เห็นป่ะพี่น้อง กำลังสุก กำลังสุกได้ที่เลย เต็มต้นเลยพี่น้อง กินอะไรไป สุกเต็มต้นเลยผลไม้ของเรา เลี้ยงควายใหม่ๆ แล้วก็มาหาเก็บกินหมากเล็บแมวเนาะพี่น้อง ผลไม้ เต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ สุกแล้ว ปีนี้เล็บแมวสุกซ่าพี่น้อง แต่เก่าซ้ำนี่แห้งหมดแล้ว นี่หนแต่สุกเนาะ เต็มเลย เต็มเลย เล็บแมว สุกๆ แซ่บๆ มานั่งเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย นั่งเลี้ยงควายอยู่ผู้เดียว ยามมื้อแลง เอาควายมานอนตม ควายก็นอนตมดีดี